แต่ก็รอ
ใส่แว่นตาดำไว้ข้างหลังคุณไหม
คุณน่ะเบิ่งโลดท่าเพิ่นขุด
อ่า
จืด
ดื้อได้
จืด
ดื้อนะไผ่บ่ดื้อ
โอ้ เบิ่งเอาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยลบเด้อลบเด้อ บ่ทนแท้ๆเลย บ่ทนแท้ๆ
เฮ็ดไปทั่ว เพิ่นกระจายดินเพิ่นกระจายดิน อืม มันค่อยบ่ได้เกี้ยยากเพิ่นว่า เอา เอากลับขึ้นไปให้เก่าโอ้ย
เดี๋ยวกันก็บอกนี้
คันบ่เฮ็ดแบบนี้กับคันสั่นก็บ่ออกหนีว่าสั่นเพิ่นเว้าเพิ่นก็หัวไปเพิ่นได้แกล้งเขาเจ้าล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่แหละนิสัยเพิ่นแท้ๆนั่นน่ะ
อืม
เพิ่นได้แกล้งคนแล้วเพิ่นก็หัวแหละเพิ่นม่วนเด้สั่น อืม
เพิ่นบ่พอลุงเพิ่นบ่พอเพิ่นว่าเอาลึก
ก็บอกแล้วเลื่อนหน่อยนึงบอกเด้อ
ๆเหลือหน่อยนึงบอกว่าซั่นน่ะ ก็นี่แหละเรามาเบิ่งมันเหลือว่าอีกหน่อยนึงว่าซั่นล่ะ ก็สิแล้วย้อนเพิ่น
โอ้ยเนาะ โอ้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  บ่ทนแท้ๆบ่ทนแท้ๆมื้อนี้
บ่ทนแล้วพ่นคักๆ
บ่ทนแท้ๆย่านถือขี้ตม
มาแล้ว เออ
กัปตันกำลังจะยกสังกะสีลงให้บ้านพี่แอนนะครับ FC
ผู้ใดเอาไปไว้บ้านข้างบ้านเพิ่นเด้อแต่นี่กินเนื้อที่เราได้วางของนี่ผู้ใดมาลงของข่อยอยากฮู้อีหลีวะ กินเนื้อที่ผู้นั้นผู้นี้แท้ลงของนี่ มาเบิ่งบ่
ขออนุญาตนะครับผมขออนุญาตลงของด้วยนะครับ
โอ้
โอ้ในพื้นที่หนักมากเลยครับ โอ้อยู่นี่ครับผม
โอ้
วางแบบยาววางแบบยาวเลย แบบนี้ข่อยสามารถที่จะปรับให้เจ้าได้ได้ติ
เออ ข่อยปรับได้เด้นี่มาเฮ็ดแบบนี้กินพื้นที่ข่อยนี่
โอ้ หนักมากเลยฮะ
แสดงความเป็นเข้าเจ้าของผู้ยิ่งใหญ่เลยนะว่ายังไม่ทันได้ทำอะไรเลย
ครับผม ไปเอาสังกะสีสองแผ่นนี่ไปเบิดมือ โอ้ยภาษากกอกขี่รถแค่อันต้นบ่ทันได้เท่าเหม็น
ว้ายไม่ตดยาวนานขนาด
เจ้าไปไสอีหลีก็ถามอีหลี ท่านท่าเอาสังกะสีมาอ้าง
เป็นไปได้
เออ
ตอบมา
ลุงเพิ่นบอกให้ บ่ได้หยังเด้ลุงเพิ่นบอกให้ข่อยให้เจ้า เออลุงเพิ่นบอกให้ให้เจ้าเราว่าเราขี้คร้านให้เจ้าแล้ว เราเลยบอกว่าให้จักบาทในหน้าว่าซั่นว่าเอาสังกะสีก็มาแค่สองแผ่นนี่ไปเบิดมือจะเฮาจนซ้ำมัด
ครับ
เออ
เดี๋ยวปกติเขาส่งจดหมายฉบับเดียวเปรๆเขาก็ส่งเป็น3-4 วันเลย นับภาษาอะไรสังกะสีบักเงานี่
<laughs> เอาแม่นบอกว่าน่ะ
เธอหน้าทนายหูจักไปบ้างจะพูดอะไรมากความเนี่ยนี่
นาน
ว้า
กินอะไรมาเนาะ
ไว้ชีวิตผมด้วยนะครับ
ปกติเขากินปลาไหลนะ
เออ
เอาไหน
แต่วันนี้เขาไม่ได้กินปลาไหล
เจ้าคือทิมกล้องค่อยไว้แบบนั้น
คอยกระทิมเอาไว้ให้เจ้าโซเลเว้าน้ำกล้องผู้เดียวบัดนี้
เจ้าแล้วมันเหลือตูนค่อยเลยเนาะเปลี่ยนนาทีไปไหนหมดเลยป่ะ เหล็กอันนี้เราไปยืมเหล็กของคุณลุงมานะครับ
ไปลากกับเล็กอยู่บ้านเพื่อนอีก
ไว้
อันเอฟซีไปหาเอาซะได้กระเป๋านะเฮ้ย
เสี่ยงแตะกระเป๋ากันนี่เดี๋ยวนี้นะ
หุ่นค่อยเอาไว้ทั้งโคกโคน
โอ้จี
เห็นบ่
เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ
โอ้ก็ได้แท้กันแล้ว
ย้อนลุงพลยังมา
แล้วย้อนลุงพลเนาะ
บ่ได้เพิ่นบ่ได้แล้วย้อนเด้เดี๋ยวนี้
ห้องน้ำมัน ของอันคุณเอสชิดนะคะเนาะเนี่ยแม่ ลุงเพิ่นบอกไว้ว่าอันคันแม่นใกล้สิแล้วแล้วจังบอกเด้อว่าซั่น ใกล้สิแล้วแล้วก็เลย ลงมือนะคะ
แม่นพวกไม่ใช่เนาะ สั่งของเลยเนาะ สักสีได้บ่ได้บ่ได้มื้อนี้เนาะ
สีบ่ได้ ค่อยว่าสีบ่ได้
ได้อีดีเลย
สีบ่ได้อีหลีบอกพี่ชัย
บ่ได้อีดีบ่อีอยู่ แม่นพวกเขาละสักสีได้บ่ได้เขาว่า คำมับ
เดี๋ยวจัดเลย
อยากจัด
สั่งแตะเช้าพุ่น
ตามสั่งมาแม่นละอีขี้สั่งมื้อนี้
กินฟรีเลยนะ
หวานเลยจุ๊ะ
โอ้โห นะ นางนั่งขี้ตมนี่ละ
กำลังสิหอด
หอดแล้วบ่ทันกำลัง ครับปูนมาแล้วรถปูนมาแล้ว รถปูนมาแล้ววะ
ของอันแอดไทยคือจังบ่เลิกเฮาของเจ้าซั่นน่ะ
จังวะ เพิ่นมาถ่วงเอาของข่อยอยู่นี่เที่ยวถ่วงเอาของข่อยอยู่ ของเจ้าบ่พอของเจ้าบ่พอรอแต่ให้กันขุดอยู่หั่น บางของเจ้าของพ่อไอ้แง่นี่
โอ้ลุงคือเฮ็ดงามแท้อย่าเฮ็ดงามไปนั่นครับให้เพิ่นเฮ็ดเอาแน่
เบิ่งหน้าตา
โอ้ คนรอก็ต้องเฮ็ดงามๆ แต่แอซิดบ่เฮ็ดบ่ได้ปานนี้นี่
มีหน้าถึงหล่อใส่หมวกสองชั้นนี่เอง
โอ้
มาลุงจัดการแล้ว
มาถึงปรับกระจัดเลยเนาะ
โถ
ก่อนหาทางหนีก่อนยิ่งจอบเจอคือทางนี้เก็บ
ลุงสรุป
ระวังจอบหลุดมือไปน้ำเด้อล่ะ
โอ้ขี้ดินขี้ดอนเอาไป
ก้อนมาเลย
เศร้าเด้อเศร้าเด้อไปสร้าง
ขอจะปั้นหน่อยจะไปปั้นงัวปั้นควายครับ
ไปสร้างให้น้ำมนต์
ครับเหล็กตรงนั้นเอาลงเลยเหรอครับ
จัดการเจ้าเด้อว่า
เอาตัวเล็กใหญ่เล็กใหญ่เล็กเอาตัวเล็กลง
เล่นขี้ต้มย่ำมือแรงบัดนี้แม่บัดเมื่อละอาบไม่เด้อน้ำมันเด้อ
จะไปดูด้วย
โอ้3 วันครับ3 วัน
สามมือก็บ่อาบเทื่อนึง
สามมื้อนี่ขาลาม
การเล่นขี้ต้มย่ำมือแรงมาเมื่อหอนเพื่อนกับหัวใจอาบน้ำไม่เด้อเออ
โอ้ตรงนี้เราสามารถที่
สงกรานต์ขี้ต้ม
แต่ที่ต้องหันด่างมาทางนี้นะ
เขาเรียกว่าสงกรานต์ขี้ตมนะคะพ่อแม่พี่น้อง
โอ้จะทำน้ำสร้างไว้ใช้ส่วนตัวตัวนี้
แม่น
น้ำสร้างคืออะไรเนาะ
น้ำบ่บ่ เออ
โอ้ยพอข้างหลังไกลหน่อย
โอ้ย
เย็นขนาด
คนละเบิดแห้งน้ำข้นน้ำไทยดัก
หัวมัน หัวปลายแหลมเขาไม่ใช่นะมันไม่ตัก
ไปแหลมพี่
นี่เหรอ
โจโจ้เอาพัวมาโจ้ กินแตะน้ำบักกันก็ได้โอ้ย บวมเบิดละร่างกายน่ะ
เร็วเร็ว
มาตักมาเท่านั้น โจ้นะ โจ้มาตักนะนี่
เอ้ามันหยังบัดนี้ผู้ใดทั้งพุ่นบัดนี้
จะพากันไปทำงานต่อเลยนี่
ห้องนี่ยัง
จะพากันไปพื้นที่สูง
มาตักนะแม่มาตักนะแม่
มามา
มาตัดซะก่อน
มาจกเลยมา
เบิ่งแน่กัน
ไม่ได้ไปตัดน้ำเขาดอกเป่าเบนออกตัดเล็กนะ ก็คือหลาย
เออฮะ เอา
จกดินนี่ง่ายมันถนัดนี่
สุดยอดโจ ปรับให้เบิ้งแน่โจปรับงามแม่ลุมพี่ใช่แม่
น้องโจ้นะคะคนหล่อ
แล้วย้อนโจอีกแล้ว
โอ้ฝีมือโจด้วยนี่ลุงนี่
ลงไปช่วย
เออ
ปรับโคตรเนียนเลยโจอะ
เออ
เนียนเป๊ะ
นี่ไง
อะไรอยากได้ฝีมือสั่นละ
เสื้อสี
ค่อยเรียกใช้บริการน้องโจ
มาเจ็บหัวไหล่นี่ลงแล้ว
แค่ขุดหลุมอะไรเนาะ
เขาบ่ได้หัวไหล่ได้ลุงเลย
ยังมาสอดูเลยเถอะ บอก FC อิงรถ
จะบอกว่าบอก
คลิปใดก็สอคลิปนั่นเว้ย หลุมหยังหลุมหยังอยู่หั่นแม่ สอทุกคลิปได้ลุงว่างไหน
หลุมดักขี้
ไม่อยากจะพูดเองไงเลยให้พูดแทน ใครจะเหนือโจ้นะ
คนละบ่ เอาคือบ่หยุดไปก่อนว่าหั่น
แสดงอาชีพนี่ แก่แล้วนะไม่หนุ่มเหมือนโจ้นะ เนี่ยโจ้เรี่ยวแรงดีนะ FC อาชีพนั่งหอบอยู่
ก็จะบอกเพื่อนละเอียดได้ท้อกับหอบกันเลยเนาะ ว่าข่อยแข็งแรงแข็งแรงอยู่ว่าสิกันได้ตัว
พูดไปพูดเล่นนะคะคือปกติเขาก็เป็นหนุ่มแน่นอยู่ ถ้าไม่งั้นเสียงก็ไม่ดังขนาดนี้แต่เลยไอ้ที่ถ้าเกิดเขายังไม่หนุ่ม
มันสูตรใหม่ก็ได้
ต้นนี้ที่ไหน ทำได้อยู่จ้ะ เนี่ยได้ฟังหนาอยู่พอดี กันปุ๊บเทปุ่ม โอ้
เอาเลย เอาเลย เอาจะได้ นั่นเลยเนี่ยเอาเลยเนี่ย เอาของข้าวไปเลยเดี๋ยวยังถ้ายังไม่มีตังก็เดี๋ยวค่อยให้หนูก็ได้
ไม่ ดู
ดินกดดินออกมา เห็ดไหมไม่ต้องออกก็ได้ ตรงกลางนี่
เพราะมันสิสวยลงไป มันมองมันสินั่นมองมันสิว่างไอ้เสียอยู่กลางไปเลย
เป็นถังลูกบอลลูนเหรอเอาเห็นเลยดิทางแคบมัน
ที่เขาไปเบิ่งกันล่ะคือจัง
ตรงกลางเออนั่นแหละ
คือจังถัง2,000 ลิตรนั่นแหละมันก้นมันสิเสียวลงไป โอ้ถึงก่อนรถ ของเจ้า2,000อันนี้แค่800เลยลุง
2,000มันไม่ได้แคบแบบนี้มันแคบ2,000กว้างโอ้ยดูทางพุทธ
ดูตัน ปฏิว่า
ก็จะได้รู้กว่าจะได้ห้องน้ำมามันลำบากขนาดไหน ก็จะได้ขี้บ้างอันบ้างอันบ้างขี้บ้าง
อัน
ขี้เครื่องนึงอันเครื่องนึง
ล้างบ่ได้แล้ว ซักบ่ได้ มันเห็ดทางไทย
เดี๋ยวเจ้าเอาอีกในนึงก็พอแล้วนะ ตรงกลางลูกเออ เฮ้ย วางก้นมันนี่แหละ
ตรงกลางที่โจเหยียบ ประกอบไม่เท่าไรดอกบ่ได้
ขอบจะต้องใส่ทรายขอบ
ใส่ใส่คือ
ตรงที่หมัก เอาเลยเออนั่นแหละนั่นแหละ ได้แล้วแหละ แล้ว มา
แช่กินค่อยแช่น้ำ
เดี๋ยวคลิปไปก่อน สงสัยเสียการนักในที่แช่คลิปเลย
แช่น้ำ
ถ่ายคลิปอัพคลิปด้วย เอาตัวเตรียมไปใช้คลิป
จะมาเยอะๆก่อนนะ
อาการหนักวันนั้นที่หัวหน้า
เมื่อยดี
โอ้จนถึงให้แช่คลิปไปก่อนเหมือนกัน ล่าสุดของแอสซิดก็ได้ตำแหน่งแล้วเนาะ
บ่
ได้มังขี่คักแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
คุณลงอีกประมาณ3 เมตร
3 เมตรก่อน ขี่บ่รู้สิ
คุณทำทาง
เอาไว้ทางเอาไว้กินบ่
สามารถนอนได้เลยนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมีปลาข้อใหญ่ลอยขึ้นมานะ
ก็ได้มีน้ำ
ไปซักเลย
แต่ฝนตกนี่ปลาจากให้นามันจะไหลลงมาตรงนี้
จะได้ใส่ข้าว
ตอนนี้ปิดว่ะ
จะกลับแล้วนะลุง
ไปก่อน
เดี๋ยวยายรอไปเอาฟืนอยู่
โอ้ยไม่ได้กลับมาเฮือนหรอบ่ดิ
เออ ฝามาปิดนะ
บ่ปิดมันก็เต็มน้ำออกบ่หัวหน้า
บ่ออกของข่อยบ่ออก
มันออกคือเก่าล่ะมันก็ค่อยซึม
บ่ออก
บ่ออกตัวนี้
ของข่อยมันบ่ได้ถึงมันบ่ได้ลึก
บ่ออกอันนั้นน้ำมันหน้าไหลมา
เฮ้ย ขาถลอกเลยน่ะนะ
ไม้หลังบ่น่ะ
ปิดเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยกันน้ำเข้า
กันน้ำออกครับ
ไปสิสูบน้ำใส่ให้เต็มเลย
การใครความมันติปล่อยมันลงเบิดเก้า
บ่อยู่บ่อยู่
เออ อยู่
บ่อยู่
ฮะ
จังไดก็ลงหันปิดจังซี่
ไม่หยังเอานี่นะ ใส่บ่ได้บ่ ใส่บ่ได้บ่ใส่บ่ได้เสียวออก
ปิดจังซี่ฟังบ่ปิด
มันใครก็บ่ปิด
มาสองแผ่น
บ่แผ่นเดียวก็พอแล้ว
เอาไปปิดตัวนั้นบ่
เอาไปปิดพุ่นเด้
ตกได้หมองนั้นย่างไปน่ะ
เออ คนละสิตก อ่ะครับผม สำนี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ